กลับมาจัดอันดับ ห้า ข่าวร้อนประจำสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาดเช่นเคย มีทั้งเรื่องหวานชื่นและขมขื่นไปเริ่มกันเลยที่อันดับ ห้า ยินดีกับนางเอกสาวมิวนิษฐาเตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว ประกาศข่าวดีหลังเอ่ยปากอยากมีมานานทำเอาคุณสามีเซนทราพุทธดีใจสุดๆ และที่แฮปปี้มากอีกคนก็คือน้องมารินวัยเกือบสองขวบที่จะได้เป็นพี่สาวแล้ว ส่วนท้องนี้จะเป็นลูกชายหรือลูกสาวแม่มิวบอกยินดีหมดค่ะ อันดับสี่นี่ก็เป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้วน้ำฝนกุลณัฐคลอดลูกชายมาให้สามีจอร์แดนวินเทอร์ได้ชื่นชม หลังต้องใช้ความพยายามมานาน เนื่องจากวัยที่แตะเลข สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ตั้งชื่อว่าน้องจาขอบ สุขภาพแข็งแรงแถมความหล่อออร่าพุ่งตั้งแต่เกิด แต่คนที่ตื่นเต้นกว่ามามี daddy ก็คงจะเป็นพี่สาวน้องทาเรีย ที่ไม่ยอมหลับยอมนอนจะอุ้มน้องชายอย่างเดียว น่ารักที่สุด อันดับสามคืบหน้าคดีที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลายื่นฟ้องสาวบุคคลที่สามพร้อมเรียกค่าทดแทนเป็นเงิน สิบ ล้านบาท ปรากฏยังไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะตัวคู่กรณีและทนายไม่มาตามนัด แต่ได้มอบหมายให้กับเสมียนทนายมาประสานแทนโดยจำเลยให้การต่อสู้ว่าเป็นแค่แฟนเพลงไม่มีอะไรเกินเลยในทางชู้สาว ทั้งหมดเป็นแค่การกล่าวอ้างลอยๆที่คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน ขณะที่ชาวเน็ตก็เม้นสนั่นว่านักร้องหนุ่มได้เคยยอมรับไปแล้วในรายการดัง ส่วนผลจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอติดตาม โดยจะมีการนัดสืบพยานกันในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ อันดับสองกลิ่นความรักยังคงอบอวลตลอดทั้งสัปดาห์กับพิธีหมั้นสุดอบอุ่นของคู่หวานหมากคิม ที่ถือฤกษ์ดี ยี่สิบหก สิงหาคมจัดประเพณีแบบล้านนาต้อนรับสะใภ้ลำปางเต็มตัว พร้อมทำพิธีบวงสรวงขึ้นบ้านใหม่ที่ใช้เป็นเรือนหอ แวววาวมูลค่าสูงถึงร้อยล้านบาท ก่อนจะบินไปจัดงานฉลองสุดโรแมนติกกับบรรดาเพื่อนๆที่ประเทศอิตาลี สิบสี่ กันยายนนี้ และจะกลับมาจัดงานที่ไทยอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนค่ะ และอันดับหนึ่งปิดฉากรัก สี่ ปีเจดวิว หลังถูกจับตามาพักใหญ่ในที่สุดพระเอกหนุ่มเจเจพิพัฒน์ก็ถึงเวลาเปิดใจผ่านสื่อ ยอมรับเลิกนางเอกสาววิววรรณรสเพราะความต่าง แม้พยายามปรับตัวแต่ก็ไม่เป็นผล ยืนยันไม่มีมือที่สาม พร้อมขอโทษแฟนคลับที่รักและเชียร์คู่เรามาตลอด
ว่า เลิกกันครับ มันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไป มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งครับ ตอบได้ชัดเจนเลยครับ ไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามสำหรับ แฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบ ผิดหวัง ตอนนี้ผมก็ยังยังหวังดีกับเขามากๆ แล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับ มันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของของ ของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะ เหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งและเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.